สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ 9.23 ครับ รูปคลี่ข้างล่างนี้นะครับ ประกอบกันเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดน้องๆเห็นอะไรบ้างครับ สิ่งแรกที่น้องๆเห็นคือ รูปอะไรครับ รูปหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ หกเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม2รูปนั่นเองนะครับ แล้วก็น้องๆเห็นอะไรอีกครับ เห็นรูปสี่เหลี่ยมกี่รูปครับ 1 2 3 4 5 6 รูป สี่เหลี่ยมครับ ผืนผ้า นะครับ ที่มีขนาดเท่ากันด้วยนะครับ ที่มีขนาดเท่ากันด้วยทั้งหมดกี่รูปครับ6รูปนั่นเองนะครับน้องๆครับ ตอบได้ยังครับ ตอบครับ ตอบได้ยังครับ ตอบได้แล้วนะครับ เป็นอะไรครับ เป็นปริซึมนั่นเองนะครับ ปริซึม ฐานกี่เหลี่ยมครับ ฐานหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ เป็นปริซึมฐานหกเหลี่ยม มีกี่ฐานครับ มี2ฐานนั่นเองนะครับ ฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับ มี2ฐานนะครับ ฐานแล้วก็มีด้านข้างนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นด้านข้างครับ ด้านข้างนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ ด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม จำนวนด้าน6รูปนะครับจำนวนด้านขึ้นอยู่กับ อะไรครับ ด้านของฐานนั่นเองนะครับ ฐานเป็นรูปหกเหลี่ยม เพราะฉะนั้นต้องมีด้านข้างทั้งหมด6ด้านนั่นเองนะครับ6ด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นรูปปริซึมฐานหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ